ดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมของการก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ถ้วยฟู ไม่ใช่ถ้วยฟูค่ะ ผงฟูนะคะ งา ยีสต์ค่ะนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ส่วนหน้าหน้าการก็จะใช้ข้าวโพด มะพร้าวนะคะมะพร้าวนะคะ แล้วน้ำตาลนะคะอุ้ยน้ำตาลเหลือนิดเดียวค่ะ การไม่ได้ไปออกไปตลาดนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ การใช้น้ำบีทรูทนะคะ ผสมให้ถังแตกเรามีสีแดงนะคะเบกกิ้งโซดาด้วยนะคะ หนึ่งถ้วย ให้แป้งตัวนี้อีกครึ่งหนึ่งนะคะ งานี่ไม่ไม่โรยหน้านะคะ การเอาไปผสมเลยค่ะนะคะ ชอบงาเยอะค่ะนะคะ เวลากินมันจะได้กรุบกรับกรุบกรับนะคะ งานี่ไม่คั่วนะคะ แล้วก็ใส่เอ่อ ใส่เกลือด้วยนะคะเค็มหน่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ หนึ่งช้อนชาพอนะคะ ช้อนชาครึ่งค่ะใส่ยีสต์ด้วยนะคะเพื่อนๆใส่ยีสต์หนึ่งซองนะคะ น้ำนี้ ถ้วยครึ่งนะคะ น้ำบีทรูทนะคะ แล้วก็ผสมค่ะ สวยไหมคะ สวยมากเลยการชอบบีทรูทอร่อยมากเพื่อนๆ การกำลังจะปลูกค่ะนะคะ ไม่เกาะตัวแล้วค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ถ้วยเลยนะคะ การก็จะใส่ผงฟูไปหนึ่งช้อนนะคะไม่ใช่หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานะคะเบกกิ้งโซดาด้วย นี่ค่ะเท่ากันเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆก็จะฟองออกอย่างนี้แหละค่ะนะคะแล้วเราก็ปิดฝาค่ะ แล้ว เราก็จะโรย กากมะพร้าว การจะ confirm นะคะ อืม ค่ะไม่ใช่แผ่นหนาเวลาเคี้ยวเนี่ยเจอเม็ดงากรุบกรับกรุบกรับ นะคะ อืม มะพร้าวไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่มะพร้าวค่ะ ใส่นิดเดียว การมีอะไรการก็ใส่ อร่อยค่ะ confirm เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ บ๊ายบาย